หนึ่งจะรู้สึกว่าเงินสำคัญที่สุดในชีวิต ขับเคลื่อนด้วยเงิน มันคือปัจจัยพื้นฐานนะคะเงินมันคือปัจจัย ไปกดตะกร้าดูได้เลยค่ะเงินมันคือปัจจัยพื้นฐาน เงินมันคือปัจจัยพื้นฐานในการที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ นะคะ ถ้าเรามีทรัพย์มีโภคะถ้าเรามีทรัพย์มีโภคะ ไอ้ความทุกข์ที่มันจะเป็นความไม่สบายใจในภายนอกที่มันจะเป็นความลำบากมันก็ไม่มีเมื่อเราไม่มีความลำบากกายในภายนอก มันก็ทำให้เราสบายใจไปด้วย มันเกี่ยวโยงกันมันเกี่ยวเนื่องกัน ใช่ไหมคะฉะนั้นโภคะก็เป็นสิ่งสำคัญ เราก็ต้องมีโภคะ หาโภคะไว้แต่การมีโภคะอย่างเดียวไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าชีวิตจะมีความสุข มีโภคะทำให้ชีวิตสะดวกง่ายจริงแต่การใช้สอยโภคะก็สำคัญ ไม่แพ้กว่าการมีโภคะ เพราะถ้าคุณมีโภคะมีเงินมีทองแต่คุณใช้สอยไม่เป็นคุณก็ยิ่งทุกข์หนักกว่าเดิม คุณก็จะเอาโภคะเอาเงินเอาทองที่มีไปหว่านไปโปรยในที่ที่มันจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข มันจะยิ่งทำให้คุณมีความทุกข์ บางคนมีเงินมีทองแล้วก็ไปมัวเมาอบายมุขการพนันชีวิตก็ล่มชิบหายล่มจมมีเงินมีทองแล้วก็นอกใจสามีนอกใจภรรยา ไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอชีวิตก็ล่มจมครอบครัวก็ล่มจม มันไม่ใช่ว่ามีโภคะแล้วชีวิตมันจะมีความสุขนะไม่ใช่ โภคะเป็นพื้นฐานของการที่มันทำให้ชีวิตเรามันสบายขึ้น แต่ชีวิตจะมีความสุขที่แท้จริงหรือไม่มีมันอยู่ที่เรารู้จักการใช้สอยโภคะหรือเปล่า ถ้าเรามีโภคะแล้วเรารู้จักเอาโภคะ ไปใช้สอยในทางที่มันจะทำให้ชีวิตเรามันเจริญขึ้น ส่งเสริมตัวเราส่งเสริมครอบครัวเราคนรอบข้างเราในทางที่ดีอันเนี้ยโภคะจะเป็นเหตุแห่งความสุขที่แท้จริง โภคะจะเป็นเหตุแห่งความสุขที่แท้จริง เข้าใจไหม แต่ถ้ามีโภคะแล้วเอาโภคะไปใช้ในทางที่มัน เป็นอบายมุขอ่ะไม่มีทางนะชีวิตไม่มีดีขึ้นหรอก ชีวิตไม่มีทางดีขึ้นหรอก ไม่งั้นคนที่มีเงินเยอะๆมันจะไป เป็นอันธพาลกันแล้ว บางคนมีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจ บางคนมีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจ ไม่พอไงมีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจมีอำนาจแค่นี้ก็อยากมีมากกว่านี้โดยที่สุดท้ายแล้วชีวิตก็ ไม่มีความสงบสุข เข้าไปสู่วงจรของผู้มีอิทธิพล ไปพัวพันกับธุรกิจสีเทาบ้างอะไรบ้าง ทำแก๊งทำเครือข่าย ไม่มีความสุขใช้โภคะในทางที่ไม่มีความสุข แทนที่จะเป็นคนใจบุญก็เป็นคนใจบาป อาจารย์พุทธทาสสอนไง นี่คนรวยล่ะมันคนรวยมันมีโอกาสทำชั่วได้มากกว่าคนจนนะ คนฉลาดมีโอกาสทำชั่วได้มากกว่าคนโง่ อาจารย์พุทธทาสบอก จริง คนรวยนั่นแหละมันมีโอกาสทำเลวทำชั่วได้มากกว่าคนจนอีก ในคนจนมันบางทีมันไม่รู้มันจะไปโกงใครเอาเปรียบใครมันทำไม่ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามยถากรรมมันไป หากินไปวันๆหาเช้ากินค่ำมันไม่มีโอกาสมันไม่มีความคิดที่มันอยากจะไปโกงใครทำอะไรใครหรอกเพราะว่ามันไม่มีช่องทาง อีพวกที่มันมีอะไรอ่ะอีพวกที่มันโกงมันกินคนอื่นมันเอาเปรียบคนอื่นส่วนใหญ่มันมีแต่อีพวกรวยๆทั้งนั้นแหละยิ่งรวยยิ่งเอาเปรียบ มันยิ่งรวยมันยิ่งเอาเปรียบทำการค้ามันก็เอาเปรียบกินรวบคนเดียวหมด ไม่แบ่งไม่ปันให้คนอื่น เขาเรียกว่ายิ่งรวยก็ยิ่งโกงยิ่งรวยก็ยิ่งทำชั่วได้เยอะก็เพราะว่ามัน มีปัจจัยให้มันไปทำชั่วไง มันมีต้นทุนให้มันไปทำชั่วไงแต่คนจนมันไม่มี คนจนไม่มี คนจนไม่มีคนจนทำชั่วอย่างมากก็อะไรอ่ะ ยิงนกตกปลาทำมาหากินไปตามวิถีชีวิต แต่คนที่มันมีตังค์เยอะๆสิผิดลูกผิดเมียเขามันก็ไม่กลัวเพราะมันมีตังค์มีอำนาจ คดโกงเขามันก็ไม่กลัวทำร้ายทุบตีเขามันก็ไม่กลัวเพราะว่ามันคิดว่ามันมีเส้นมีสาย มันไม่กลัว เดี๋ยวมันก็เอาเงินมันน่ะเดี๋ยวมันก็เอาเงินมันไปปิดปากได้เวลามันทำชั่วมันก็ใช้เงินมัน ในการปกปิดความชั่วเนี่ยอาจารย์พุทธทาสถึงบอกไง อาจารย์พุทธทาสถึงบอกไง <laughs> อย่าคิดว่า รวยแล้วมันจะดีนะยิ่งรวยมันก็ยิ่งทำชั่วได้เยอะเหมือนกันยิ่งฉลาดก็ยิ่งทำชั่วได้เยอะ ยิ่งฉลาดก็ยิ่งทำชั่วได้เยอะ แล้วคนโง่มันคิดอะไรไม่ซับซ้อนนะถ้าคนโง่มันคิดอะไรไม่ซับซ้อนหรอกมันเหมือนมีคนพูดไงว่า ขโมยอ่ะ มันขโมยได้อย่างมากก็แค่เหล็กเส้นเดียวนะ ขโมยอ่ะ ขโมยที่มันเก็บของเก่าอ่ะที่มันไม่ได้มีปัญญาที่มันจะโกงตึกโกงอะไรหรอกแต่คนฉลาดมันโกงทั้งตึกเลยมันไม่ได้กินเหล็กมันกินทั้งตึก แต่คนโง่อ่ะมันไม่มีการศึกษามันไม่มีอะไรอ่ะมันเก็บของเก่า ไม่ได้บอกว่าการขโมยเป็นเรื่องที่ดีนะแต่พูดเปรียบเทียบให้ฟัง มันเอาอย่างมากมันก็เอาเหล็ก มันขโมยเหล็กขโมยสายไฟ แต่อีกคนที่มันเป็นมีความรู้มันเป็นหัวหน้าวิศวะมันเป็นผู้อนุมัติโครงการมันแดกหมดทั้งตึกเลยมันแดกที 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 4,000 ล้าน เนี่ยเห็นปะล่ะ อย่าคิดว่าฉลาดดีกว่าโง่นะ <laughs> เห็นไหม นะ ก็ว่ากันไป <laughs> ก็ว่ากันไป อันนี้ไม่ได้พูดถือว่าแล้วแต่คนแล้วแต่อะไรนะพูดถึงจิตใจคน ว่าอย่าไปคิดว่าเอ้ยรวยแล้วดีแล้วจะมีความสุขไม่ใช่ฮะถ้ามึงใช้ความรวยในทางที่ไม่ดีมึงก็ทุกข์หนักกว่าเดิม อย่าคิดว่าฉลาดแล้วดีโอ้ยมีการศึกษาเรียนสูงๆแล้วดีไม่ใช่ฮะ มึงยิ่งฉลาดมึงยิ่งมีการศึกษาแต่มึงถ้ามึงใช้ฉลาดใช้การศึกษามึงในทางที่เป็น หัวหมออ่ะเขาเรียกว่าฉลาดแกมโกงอ่ะมึงก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ในคุกในตารางได้หมดอ่ะ ไม่งั้นทนายมันจะไปอยู่ในคุกได้ไงอ่ะ มึงเก่งคนเก่งกฎหมายมึงยังเข้าคุกได้อ่ะ ก็เพราะว่ามันเอาความฉลาดไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้องไง คนรู้กฎหมายทำไมเข้าคุกอ่ะ ทำไมไปอยู่ในเรือนจำอ่ะคนรู้กฎหมายอ่ะ ก็เพราะว่ามึงเอาความรู้ที่มึงมีทางกฎหมายไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไง ใช่ปะล่ะ นั่นแหละอย่าไปคิดว่าเอ้ยรวยแล้วดีไม่ใช่อะ อยู่ที่ว่าเอาความรวยไปใช้อะไรเอ้ยอย่าคิดว่าฉลาดแล้วดีไม่ใช่อะมันอยู่ที่ว่าเอาความฉลาดไปทำอะไร ดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่าเอาสิ่งที่มีไปทำอะไร ใช่ไหมเจลบ พี่พูดถูกเปล่า จะกลับไปบวชอีกไหมไม่บวชค่ะ บวชใจ บวชใจไม่บวชผ้าเหลืองหรอกไม่บวชแล้วผ้าเหลืองอ่ะบวชใจอย่างเดียว ครองเรือนแล้ว ตัดสินใจครองเรือนแล้วนี่จะทำบ้านเนี่ยทำบ้านสวนก็เหมือนทำวัดเนี่ยจะทำบ้านสวนให้เป็นป่าเนี่ย จะอยู่สงบอยู่วัดมันไม่ใช่สงบนะ อยู่วัดไม่ใช่สงบนะมันแล้วแต่ที่นะบอกให้ ดูคอมเมนต์คนรวยมันดิ้นอ่ะแล้วแต่มันค่ะแล้วแต่มันเลยก็มันรับความจริงไม่ได้ มันเดี๋ยวมันเอามันรับความจริงไม่ได้ก็เรื่องของมันนะธรรมะมันเป็นเรื่องของความถูกต้องมันไม่ได้สนใจว่าใครจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ บวชใจไม่ได้ไม่บวชผ้าเหลืองก็กำลังจะทำบ้านให้มันเป็นวัด ทุกคนรู้ไหมว่าการปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะการปฏิบัติธรรมหรือการที่คุณจะแบบมีคุณธรรมทางจิตใจที่มันสูงขึ้นมันไม่ได้หมายความแค่ว่าคุณจะต้องไปอยู่ในยูนิฟอร์มใดยูนิฟอร์มหนึ่งนะ ดิฉันน่ะพูดหลายครั้งว่าในสมัยพุทธกาลน่ะ ในสมัยพุทธกาลน่ะพระที่อยู่ในบ้านมีมากกว่าพระที่อยู่ในวัดนะ พระที่อยู่ในบ้านหมายถึงพระอริยบุคคลไม่ได้หมายถึงพระภิกษุ พระอริยบุคคลน่ะฆราวาสบรรลุธรรมได้อย่างสูงสุดเป็นอนาคามีก็ได้ครองเรือนน่ะ โสดาบันเนี่ยมีเกลื่อนเลยในสมัยพุทธกาลน่ะพระโสดาบันครองเรือนทั้งนั้นแหละอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเอ่ยนางวิสาขาเอ่ย เป็นพระโสดาบันทั้งนั้นเลยเป็นพระยาบุคคลทั้งนั้นเลยไม่เห็นต้องไปใส่ผ้าเหลืองเลยทำไมพระพุทธเจ้าถึง ไม่พาอนาถปิณฑิกะออกบวชอ่ะ ถ้าออกบวชก็ลำบากสิเพราะว่าอนาถปิณฑิกะกับนางวิสาขาเป็น มหาอุปถากใหญ่อ่ะถ้าออกบวชหมดใครจะดูแลพระเณรน่ะ ใครจะให้การอุปถัมภ์พระเณรน่ะ <laughs> ใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะสามารถพาทุกคนออกบวชได้หมดนะมันไม่ใช่มันก็แล้วแต่ตามเหตุปัจจัย เหมือนพระราชาอย่างเงี้ยไปเอาท่านออกบวชยังไงอ่ะท่านก็ต้องดูแลกิจการบ้านเมือง ถ้าทุกคนออกบวชหมดก็ตายแล้วใครจะดูแลบ้านเมืองล่ะข้าทรงข้าศึกมาทำไง ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะบวชได้หมดมันก็แล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วแต่อุปนิสัย ใช่ไหม แต่สิ่งที่ทำได้คือเราสามารถ บวชใจอ่ะบวชได้ทำได้เลยอยู่บ้านก็บวชใจได้เป็นฆราวาสถือศีลห้าแล้วก็บำเพ็ญครองศีลห้าเราให้มันครบซึ่งมันง่ายกว่าการที่เราไปเป็นพระนะดิฉันจะบอกก่อน เพราะว่าถ้าคุณเป็นพระแล้วคุณตายตอนที่คุณอาบัตินะคุณไปนรกอย่างเดียวเลยนะคุณไม่รอดเลยนะ อย่าไปกระหยิ่มยิ้มย่องกันนะตอนเป็นพระเป็นพระใส่ผ้าเหลืองเป็นเจ้าคุณเป็นอะไรกันโอ้ยใหญ่โตมโหฬารถ้ามึงมีอาบัติมึงก็ไปนรกจ้าเดี๋ยวมึงไปเซฮัลโหลกับกูในนรกค่ะ ตอนมึงเป็นพระมึงจะเป็นสมเด็จก็ช่างมึงเถอะ แต่ถ้าตายในขณะที่มีอาบัติติดตัวเนี่ยไม่มีไปสุคติภูมิไม่ได้ค่ะ พระนะ ภิกษุเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นของเล่นนะ พระรูปหนึ่งเนี่ยเด็ดตะไคร่น้ำเนี่ยแล้วไม่ยอมปลงอาบัตินะผ้าของเขียวเนี่ยไปเกิดเป็นพญานาคที่มึงไปไหว้กันน่ะ ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเอรักปัตนั่นน่ะ ในยุคนี้พวกมึงไปกราบพญานาคแต่มึงรู้ไหมว่ากำเนิดสัตว์เดรัจฉานน่ะมันเป็นของตาม เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ชอบค่ะ อยู่ในภูมิกลางๆไม่ชอบ ไปกราบไหว้นน สัตว์เดรัจฉาน <laughs> มึงก็ไม่ตื่นกันนะพวกมึงนี่เนาะ <laughs> ไม่ค่อยจะตื่นกันที่เกียจพูดอ่ะคนพุทธประเทศนี้มันไม่มีความรู้กัน ไม่สนใจความรู้เอาความเชื่ออย่างเดียว ไม่สนใจความรู้เอาความเชื่ออย่างเดียว พระนะ พระถ้ามรณภาพตอนที่มีอาบัติติดตัวก็ไปทุคติอย่างเดียว ไปทุคติอย่างเดียวสัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุคติภูมิ แม้แต่พญานาคก็ไม่พ้นค่ะบรรลุธรรมไม่ได้มึงจะมีฤทธิ์มีอะไรก็ช่างเถอะไม่รู้ธรรมไม่ได้ จัดอยู่ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานหมด บรรลุธรรมไม่ได้แต่มนุษย์บรรลุธรรมได้มีสติปัญญา ไม่เอาไม่อยากมีสติปัญญาใครอยากเป็นลูกหลานพญานาค ชาติหน้ามึงก็อธิษฐานเลยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานซะ ง่ายสุดอธิษฐานกันเข้า ได้มาสุคติภูมิแล้วไม่เอา แล้วกลับยากนะบอกให้ กลับยากมากนะถ้าลงไปแบบไปทุคติภูมิไปเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วเนี่ย ยากแล้วนะพระเจ้าบอกว่ามนุษย์ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้ยากมาก มันไม่ใช่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนหรอกที่กูสอนให้มึงฉลาดอยู่มึงจะมาบอกความเชื่อแต่ละคนแล้วมึงจะเป็นคนพุทธไปทำหาอะไร ถ้ามึงบอกว่าความเชื่อแต่ละคนมึงไม่เอาความรู้ไม่เอาความจริงไม่เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วมึงจะเป็นคนพุทธไปทำไมอ้างแต่ความเชื่อความเชื่อความเชื่อของมึงเนี่ย แล้วมึงจะไปสอนลูกสอนหลานมึงยังไง มึงจะให้ลูกให้หลานมึงอีก10ชั่วโคตรโง่โง่เหมือนมึงใช่ไหมคำถามกูเนี่ย ในขณะที่มึงสามารถหาความรู้ได้แล้วก็รู้ว่าอะไรคืออะไรมึงก็ไม่สอนมึงก็อ้างแต่ความเชื่อเนี่ยคำถามคือมึงจะให้ลูกให้หลานมึงโง่ไปอีก10ชั่วโคตรเลยเหรอ ทั้งที่มึงสามารถเริ่มต้นฉลาดที่รุ่นมึงได้มึงก็ไม่เอา คนให้ความรู้มึงให้ความเข้าใจที่ถูกต้องมึงก็ไม่เอาแล้วมึงก็บอกว่าความเชื่อ แล้วมึงก็เอาความเชื่อที่ผิดๆไปสอนลูกสอนหลานมึงอีก แล้วก็โคตรเง่ามึงก็เกิดมาอีก10ชั่วโคตรก็โง่ตามมึงหมดอย่างเงี้ย เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะ อ่ะ เพื่ออะไร วนลูปไปอีกอย่างเงี้ยทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าความถูกต้องมันคืออะไรความจริงมันคืออะไรสิ่งที่ถูกมันคืออะไรแล้วก็เปลี่ยนได้ความเชื่อมันเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนได้ ทำไมไม่เปลี่ยนล่ะ จะไปยึดไอ้ความเชื่อที่เราแบบครึ่งครึ่งกลางกลางถูกถูกผิดผิดทำไมไม่ดิฉันไม่เข้าใจว่าเราจะไปยึดความเชื่อแบบครึ่งครึ่งกลางกลางถูกถูกผิดผิดทำไมในเมื่อเราสามารถเข้าใจได้ในยุคแบบนี้ซึ่งมันแสวงหาความรู้และความจริงได้ง่ายมากในยุคที่มันมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรเนี่ย ทำไมไม่เอาคำถามคือทำไมไม่เอาคะ ทำไมคุณไม่แสวงหาความรู้และความจริงในยุคที่มันคุณสามารถแสวงหาได้อะมันไม่ได้ยุคแบบเมื่อ100 ปีที่แล้วหรือ50 ปีที่แล้วที่ไฟฟ้ายังไม่เข้าหมู่บ้านนะน้ำประปายังไม่มีมันไม่ใช่นะคะยุคนี้มันเป็นยุคที่แม้แต่คนแก่ก็มีสมาร์ทโฟน มี TikTok ทำไมไม่เอาคำถามคือทำไมไม่เอา ทำไมคุณไม่เปลี่ยนความเชื่อที่คุณก็รู้ว่าคุณเชื่อมาโดยที่มัน ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าครึ่งครึ่งกลางๆทำไมไม่เอา ทำไมคุณไม่เปลี่ยนดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่เปลี่ยนและทำไมเราถึงจะต้องจำนนและจำยอมว่า ฉันจะเชื่อแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลฉันจะเชื่อแบบนี้ ไม่รู้ว่าต่อให้ความจริงเป็นแบบนี้แต่ฉันถือมาแบบนี้ คุณจะมีมิจฉาทิฏฐิไปอีกกี่ภพกี่ชาติล่ะคำถาม คุณจะไปมีมิจฉาทิฏฐิคือความเข้าใจที่มันไม่ถูกต้องแบบนี้ไปอีกกี่ภพกี่ชาติคะ คุณจะไปรอให้พระพุทธเจ้าอีกกี่พระองค์เกิดมาแล้วจนถึงคุณจะยอมเปลี่ยนนะ คุณจะต้องรอพระพุทธเจ้าหรือจะรอพระศรีอริยเมตไตรก่อนภัทรกัปนี้ หรือคุณจะรออีกองค์หนึ่งในภัทรกัปนี้คุณจะรอพระศรีอริยเมตไตรมาโปรดคุณใช่ไหม ใช่ไหม นั่นแหละ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรวะ พูดถึงเรื่องบวช ดิฉันก็จะพูดว่า <coughs> ดิฉันก็จะพูดว่า อย่าไปกระหยิ่มยิ้มย่องนะว่า การจะแสวงหาความบริสุทธิ์ต้องไปบวชถ้าบวชแล้วบวชได้บวชดีประพฤติได้ประพฤติดีบวชไปค่ะอยู่ไปค่ะดิฉันก็อนุโมทนาด้วย ดิฉันไม่มีปัญหาหรอกไม่ได้อคติกับพระหรือว่าอะไรทั้งนั้นแต่มันก็ไม่ใช่ของง่ายและมันก็ไม่ใช่ของดีไปซะหมดถ้าคุณมองตามความเป็นจริงอะ พระเนี่ย ถ้ามรณภาพตอนที่มีอาบัติคุณก็ไปทุคติหมดอะ คุณไปสุคติไม่ได้นะคุณอยู่ในเขาเรียกว่าอุดมเพศอะ อุดมเพศอะเรื่องที่มันจะทำดึงคุณให้ลงสู่นรกมันมีมากกว่าฆราวาสนะ ฆราวาสถือแค่ศีลห้าเอง และดิฉันถึงจึงรู้สึกว่าเอาละดิฉันอยู่ตรงเนี้ยศีลห้าแหละทำให้ดิฉันคล่องตัวกว่า ดิฉันถึงไม่เสียดายไงไม่เป็นไรดิฉันไม่เสียดาย สั่งสมอบรมไปมีวาสนาชาติไหนที่เราจะบวชแล้วเรา บำเพ็ญได้บำเพ็ญศีลให้บริบูรณ์ได้จริงๆค่อยบวช ไม่รู้ว่าชาติไหนก็ไม่รู้แหละแล้วแต่ ให้มันอบรมบ่มเพาะวาสนาไป ชาตินี้ไม่สามารถอยู่บำเพ็ญพรหมจรรย์ได้จนถึงมรณภาพก็ไม่เป็นไรถอยย้อนกลับมา ภาษาพระใช้คำแรงนะเวลาพระสึกเขาใช้คำว่าฮี นายาวันอะไรวะ เขาจะใช้คำว่าเวียนกลับมาเพื่อความเป็นคนเลวนะเขาใช้คำแบบนี้เลยนะ คนที่สึกจากพระออกมาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ของดีนะ ฮีนายาวัตติสันติ ฮีนายาวัตติสติ จากเวียนกลับไปสู่ความเป็นคนเลว ซึ่งจริงมันก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นแบบนั้นแต่เขาใช้คำเปรียบเทียบว่าเมื่ออยู่เป็นพระแบบเนี้ยอยู่มีโอกาสมากกว่าในการที่จะบำเพ็ญสมณธรรมในการที่จะบรรลุธรรมได้ง่ายกว่าไปได้เร็วกว่าไม่เอาอยากจะกลับไปเป็นฆราวาสอีกซึ่งมันจะต้องไปคุกคีด้วยกิเลสตัณหาด้วย อะไรต่างๆก็เลือกเอาก็เวียนกลับไปสู่ ความเป็นคนเลว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่สึกจากพระต้องเป็นคนเลวหมดไม่ใช่เพราะ ถ้าลาสิกขาแล้วบอกคืนสิกขาแล้วกลับมาเป็นฆราวาสสามารถรักษาศีลครองศีลได้ก็ยังสามารถเป็นกัลยาณปุถุชนที่ดีได้ เขาใช้คำว่าเป็นกัลยาณปุถุชนที่ดีได้แม้แต่พระถ้าต้องปาราชิกเนี่ย ละความเป็นภิกษุซะบวชเณรยังได้เลยนะแต่ไม่มีใครทำ เมืองไทยเนี่ย บวชเณรยังได้เลยเป็นอนุปสัมบันได้ ถือศีล10ได้ถือศีล8ได้หมดแต่ถือศีล227ไม่ได้พระแม้ต้องปาราชิกเนี่ยนะ ถ้ายอมรับว่าตัวเองต้องปาราชิกเป็นตาลยอดด้วนก็ยังสามารถละความเป็นภิกษุมาถือศีลที่น้อยกว่า227ได้ ก็ยังสามารถเจริญด้วยคุณธรรมได้อยู่นะยกเว้นเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นกัลยาณปุถุชนไม่ได้เป็นได้ เป็นได้ คนพุทธเราไม่ค่อยเข้าใจ คนพุทธเราไม่ค่อยเข้าใจมันเป็นละเอียดอ่อน เรื่องธรรมะอ่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ก็นั่นแหละ นะ คนธรรมดาถือศีลห้าครบก่อนเถอะเอาศีลห้าได้ก่อน เอาศีลห้าได้ก่อน นั่นแหละ จบ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคนคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์ว่า แล้วจะวีนทำไม แล้วจะต้องวีนทำไม อ๋อ มันเป็น character ค่ะ มันเป็น character ไม่ได้จะวีนจะเวิร์มันเป็น character ค่ะ แพรรี่มันต้องมีนิดนึง มันเป็น character มันเป็นการพูดธรรมะแบบดุดัน <laughs> มันเป็นพวกการพูดแบบดุดัน ฟังอาจารย์เบียร์ไม่จบดีเบตอยู่ ดีเบตเรื่องอะไรคะ บ้านเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จค่ะ ดีเบตเรื่องอะไรคะ อาจารย์เบียร์ดีเบตเรื่องอะไร เขาดีเบตกันเรื่องอะไรอ่ะ มีคนขอขึ้นจอเหรอ มีคนขอขึ้นจอเหรอคะ มีคนขอขึ้นจออาจารย์เบียร์ใช่ไหม